ขึ้นแล้วครับแดดออกแล้วครับ นี่ครับ นะครับก็จะพุ่งขึ้นสูงจากแผงประมาณ ห้าสิบหกสิบเซนนะครับ นะครับ มันก็จะทำงานตามแดดนะครับ สามารถใส่เป็นหัวน้ำพุก็ได้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะสลับจากน้ำพุเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ เป็นอเนกประสงค์นะครับ เป็น ปั๊มโซลาร์เซลล์อเนกประสงค์นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับได้น้ำแล้วครับ น้ำแรงแซงทางโค้ง ในกรณีที่เรา ไม่ใช้น้ำพุนะครับเราก็ต่อสายยางแบบนี้ครับมาแล้วก็ เราก็ทำ เป็นปั๊มน้ำได้ครับ เนี่ยครับ แดดอ่อนก็ทำงานนะครับ แดดอ่อนก็มีน้ำนะครับ สังเกตดูแดดเนี่ยครับไม่มี ไม่มีแดดนะครับไม่มีแดดครับตอนนี้ท้องฟ้าปิดนะครับ นะครับฟ้าปิดนะครับ ฟ้าปิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ยังสามารถทำงานได้นะครับ เนี่ยครับเราสามารถรดน้ำต้นไม้ได้ครับ รดน้ำต้นไม้ได้นะครับ รดน้ำต้นไม้ได้ เนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นพลังงานทางเลือกครับที่ ลงทุนแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเป็นศูนย์นะครับหลังจากที่ลงทุนแล้วนะครับ โดนน้ำโดนแผงก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเป็นน้ำพุคืนนะครับ มาเชิญครับช่าง ตอนนี้แดดฟ้าปิดนะครับ ฟ้าปิดนะครับฟ้าปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ น้ำพุก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เพราะว่าฟ้าปิดนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนแดดออกนะครับว่ามันจะขึ้นมาประมาณไหน อันนี้ขึ้นมาสูงกว่าแผงประมาณ ยี่สิบเซนนะครับ ยี่สิบเซนนะ เดี๋ยวพอดูตอนแดดแรงครับมันจะขึ้นมาประมาณไหนนะ นี่แดดกำลังจะออกนะครับ